เกทักขิเนสวเนมะงา
ออกได้ยังเนี่ย
สวัสดีครับกลับมาพอกับรายการทำมะดาโลกก็จำ
โลกจื้อ
แล้วก็ยือมื้อนี้ครับพอกับเฮ้าสองคนนะครับสิพาสุคนไปเฮ็ดอีหยังแบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่ว่าโลกสีต้องจือเอาไปใส่ได้
แมนครับผม
ผมแดนนี่นะครับแดนนี่ลูเซสโนครับ
ส่วนผมไม้ผลิตครับผม
โอ้ยหน้าตาหล่อเหลาเลยนะเราเห็นหน้าลูกครึ่งแบบนี้เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนเราจะพาทุกคนนะฮะมา ปฏิบัติธรรมหน้าฝรั่งแบบนี้แต่ว่ามาปฏิบัติธรรม จำเอิญ
Jump in Jump out
จำ แล้ว
Jump left.
ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนทำให้เราได้มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาแล้วก็คอยฟังคำสั่งว่าคำสั่งนี้จะต้องทำอะไรบ้างทำตามคำสั่งที่เขาสั่งไหมหรือว่าทำตรงกันข้ามกับที่เขาสั่ง
ซึ่งณตอนนั้นผมพลาดไปหลายช็อตด้วยกัน แล้วมันก็น่าอายไหมก็ไม่น่าอายครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะคุมสติไม่อยู่สมาธิไม่อยู่
มันทำให้เราได้มีสติแล้วก็อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นพอทำผิดเนี่ยมันเท่ากับว่าเราไม่มีสติละ
แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันครับที่พลาดเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ทั้งความสนุกได้ทำร่วมกับคนอื่น แล้วก็ฝึกฝนสมาธิของตัวเองไปในตัวครับผม
พุทโธธัมโมจวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพกุณากโลหัตถเยเมนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปฏิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนเมหาสวะเลสลาโล โอ้ โหพี่ ผมแบบ วับมันแบบ
ที่นอนโคตรนิ่งอ่ะ ไม่ตกใจเหรอ ไม่ผมมีคิดอยู่แล้วไงว่ามันต้องมีอะไรแบบเนี้ยผมใจหายวูบอยู่นะ ไอ้ตรงที่อะไรตกด้านหลัง นึกว่าศพจริง
จริงตอนแรกกูก็คิดว่าศพจริง
ออกได้ยังไง
แอบคิดเล็กๆว่าเอ้ยพี่เขาจะแกล้งเราหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ 50-50 อะครับไม่คิดว่ามันเป็นศพจริงไหม
ก่อนจะมานั่งเนี่ยผมคิดมาแล้วว่าทีมงานจะต้องเตรียมกันมาแน่นอนว่าแบบให้ศพเด้งขึ้นมานั่งกับตัวเราเองอะซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆ
ถ้าพี่เขาแกล้งก็จะพยายามควบคุมตัวเองให้อยู่แต่ปรากฏว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆอะมันก็เตลิดไปหมดเลยครับ
คือด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยบรรยากาศในห้องที่มันแคบๆแล้วก็มีแค่แสงเทียนอยู่ไม่กี่อันมันทำให้จิตของผมเนี่ยเหมือนลอยไปที่อื่น
ผมก็เลยรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบมากกับสิ่งที่เรา มีอยู่ที่เรียกว่าสติสำหรับตัวเราเองผมก็รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีพอครับ
ไม่ได้โฟกัสไม่ได้ตั้งสมาธิตั้งสติกับสิ่งที่เราคิดมาว่า มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราสติและสมาธิเราต้องคุมมันให้ได้ก่อนที่เราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
พูดถึงความกลัวนะ
ครับ
เราจะสังเกตว่าจริงๆแล้วเวลาที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวเยอะแยะมากมายสังเกตนะมันค่อยๆเริ่มสิ่งแวดล้อมที่มันแบบเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็กลัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสมมติเราหัดที่จะรู้สึกตัวนะเราจะต้องรู้มันตั้งแต่กลัวน้อยๆ
ครับ กลัวกลัวน้อยๆยังไงครับอาจารย์
เช่นเราเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกว่า มันเริ่มบิ้วเราละอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบเริ่มรู้สึกตัว
อ่าครับ
จริงๆความกลัวมันเกิดจากการได้ยินจากการเห็นแล้วก็คิดเพราะงั้นถ้าเรา มีสติอยู่กับการได้ยินอยู่กับการคิดอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่านี่มันก็เป็นแค่เพียงคิดไม่ใช่เรื่องอื่นไม่ได้มีอะไรเลยนะเป็นความคิดเราเองเพราะงั้นจริงๆแล้วผีมันอยู่ที่ไหน
ก็ไม่สามารถเห็นได้ครับอาจารย์
อยู่ในใจ
ทำไมถึงอยู่ในใจครับอาจารย์
เมื่อกี้มีผีจริงไหม
ไม่มีครับ
แล้วผีอยู่ที่ไหน
ผี
อยู่ในใจที่เราคิดนะ
พี่ทีมงาน
อยู่ในใจที่เราคิดถูกไหม
ครับอาจารย์ใช่ครับ
ข้างนอกไม่มีเลยแต่ที่เรากลัวกลัวภาพในใจที่เราสร้างเอง
ใช่ครับ
จริงๆความกลัวมันเกิดจากความไม่รู้นั่นแหละความไม่รู้ที่พระอาจารย์พูด ที่สำคัญที่สุดก็คือหลงลืมสติเพราะงั้นความกลัวเนี่ยคนอื่นสร้างไม่ได้นะเราสร้างเองกลัวเอง ทั้งหมดเลย
ทำไมคนอื่นถึงสร้างไม่ได้ล่ะฮะพระอาจารย์ในเมื่อทีมงานเป็นคนเซตความกลัวนี้ขึ้นมาฮะ
เขาสร้างข้างนอกทีมงานที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขากลัวไหม
ไม่กลัว
ทำไมบรรยากาศเดียวกันเขาไม่กลัวลูก
เพราะเขาเป็นคนทำครับ
เพราะเขาไม่ได้สร้างภาพเหล่านั้นในใจไงลูก
อืม
แต่ลูกสร้างภาพเหล่านั้นในใจด้วย
ครับ ก็ยังไงอยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามรายการนี้ด้วยนะครับทำมะดาโลกก็จำนะครับรายการที่จะ
ครับผม พาไปทำอะไรก็ได้ที่ธรรมดาแต่โลกต้องจำแล้วก็นำไปใช้ครับผม
แกล้งผีนี่ธรรมดาปะ วันนี้
เกินไปอยู่แล้ว
ผีสะดุ้งอะ
โอ้ ครับก็สามารถติดตามผมได้ที่ IG mchl จุดแล้วก็ underscore 3 ตัวครับผม
แล้วก็ IG ผมด้วยนะครับ danny_lcn ครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผม
แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ